ความแตกต่างของเนื้อผ้าด้านหลังของเสื้อกล้ามทอมรุ่นทั่วไปนะคะ กับเสื้อกล้ามทอมรุ่นที่ขายที่ร้านของเราเนาะสำหรับรุ่นทั่วไปนะคะ เพื่อนเขาจะเป็นผ้ามุ้งมุ้งบางๆแบบนี้นะ มีความโปร่งๆแล้วก็สามารถมองทะลุได้ประมาณนี้เนาะเป็นซีทรูนะคะ ตรงขอบก็อาจจะไม่ได้แบบว่าเก็บกระชับมากเนาะส่วนของเรานะคะ รุ่น standard ของเราเนี่ยเนื้อผ้าตรงนี้จะเป็นไนลอนนิ่มๆเด้งๆเย็นๆนะคะ แล้วก็มีรูระบายอากาศด้วยมีความยืดหยุ่นแบบนี้นะ เนื้อผ้าน้อยนะคะกำได้แบบนี้เลย ใส่สบายนะคะ ความโปร่งจะเป็นด้วยตัวรูนะคะ ตัวนี้ก็จะไม่อมเหงื่อ ไม่ทำให้เกิดสิวที่หลังเนาะไม่อับชื้น มันก็จะช่วยระบายอากาศได้ดีนะคะ ส่วนด้านหน้าตัวนี้เป็นรุ่นซิปหน้าเหมือนกันนะ เป็นผ้าคนละอย่างนะคะ เพื่อนเรื่องของขอบเนี่ยความแน่นตรงเนี้ยมันจะมีความแบบมาตรฐานมากกว่า มันจะไม่ล้นขึ้นมาง่ายนะคะ เพื่อนจะแตกต่างกันนะคะ เพื่อนนี่เนื้อผ้าจะเป็นเงาๆนิดนึงนะมันก็จะมีความเป็นประมาณนี้เนาะซึ่งรุ่นของเรานะคะ ไม่ต้องกลัวเรื่องของผ้าจะลื่นมันจะเงาแล้วมันจะมัน หรือว่ามันจะเป็นไฟฟ้าสถิตไปติดกับเสื้อผ้าที่เราใส่นะคะ ผ้าแบบนี้จะไม่มีปัญหาตรงนั้นเลยเนาะอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบได้เลยนะคะ เพื่อนตัวขวาเนี่ยอาจจะเอาไว้ใส่ในวันธรรมดาสบายๆส่วนตัวซ้ายก็เอาไว้ใส่ในวันที่ต้องการความเป๊ะเป็นพิเศษค่ะพิกัดอยู่ที่ตะกร้าเหลืองซ้ายมือเลยนะคะ